เจ้าวะเจ้าวะอะไรจับเอาไว้อันันตปาชยเทนอยอปาดิเทเจเสร็จแล้วก <Al laser. S 1> ็ปล่อยเส็แล้วก็ปล่อยเสแล้วก็ปอยอะไรเสร็จแล้วก็ปล่อยเซ่จะถือไว้ทำไมล่ะแล้วก็ชาเชโม เอากระซ้อเซโมเอากระสานเสกมาเอากระสาเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เสกเขาจช่ไหมไม่ใช่เอากระซานเซโมเอากระซานเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ยโอ้จะดูทําไมอะไรของมึงเนี่ยอ้าเอาไปโอ้มานันตาปัดชายยาปัเตี๋ น้ำมนต์มาต้องช้าช้านะครับเวลาเราพูดกับผมช้าช้าแล้วก็ชัดชัดรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริ่งไม่รอริงกระดกลิ่งอะเรืองนั้นอยู่ในริ่ไงั้ไม่แต่ริ่งงั้นอยู่ในเรือไม่ต้องเสือบ้านกูเขาเล่นอย่างนี้เป็นผิดที่ยังมาเถียงกูอีกอะไรของมึงเนี่ยอน้ำมนต์มาสิน้ำมนต์กันน้ำมนันเลยซอบูซอบูเฮ่บะเฮ่บ้าซอบูเฮ่บีฮักบ้านกูทโตเฮ่บ้าเฮตบ้า อ๋อวองเซ่ควายไม่งงได้ไงมึงม,มันอยู่คนเดียวกูก็มีนะเว้ยอ่าเซมวันละมาชกครู